สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ วันนี้มาพบกับครูส้มเช่นเดิมนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการติวครั้งที่ สามสิบหก แล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกันเนาะ ครั้งที่ สามสิบหก แล้วเนาะ อ่ะ คนที่เข้ามาอยู่ในเพจนี้นะคะ เข้ามาดูการติวของพี่แป้งแล้วก็ครูติ๊กครูส้มนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะ ครูส้มก็มีคำคมมาฝากทุกคนนะคะ คนที่กล้าจะเริ่มต้นไม่ผัดวันประกันพรุ่ง คือคนที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตลอดชีวิตนะคะ อ่ะ ความหมายของเขาก็ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือถ้าเราไม่เริ่มต้นสักที ความสำเร็จมันก็ยังอยู่ไกลตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ เดินไปทีละก้าวทีละก้าวนะคะ อ่า ด้วยความพยายาม ด้วยความอดทน ความพยายามนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างสำเร็จเนาะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ทักทายครูส้มได้เลยนะคะ อ่า สวัสดีคุณ อ่า ชื่อเฟซว่าขวักน้ำชีวิตไม่ใช่อุปสรรค นะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์ชื่อเล่นได้นะคะ <laughs> ครูส้มจะได้จำชื่อได้เนาะ สวัสดีค่ะ น้องแอ้ น้องแอ้ราชบุรีนี่ครูส้ม อ่า จำได้แล้วนะคะ อ่า น้องแอ้ก็ทักทายมาเนาะ โอเค วันนี้นะคะ อ่า อย่างที่บอกเนาะว่าผลประกาศผลสอบยังไม่ออกเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมเอ่ย ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ให้เราเตรียมตัวอ่านหนังสือรอเลยนะคะ อ่านหนังสือรอเลย ผลจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ให้มันพร้อมอยู่เสมอ อ่ะ วันนี้เราไปเริ่มเฉลยกันที่ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ ยากไหมเอ่ยคำศัพท์ ก.พ.รอบที่แล้ว สวัสดีค่ะ คุณสิริโชติอ๋อค่ะ คุณสิริโชติอยู่จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะคะ คุณสิริโชติสอบรอบไหนเอ่ย สอบรอบที่แล้วหรือว่ารอบ ยี่สิบเก้า กุมภาคะ คุณแพทแพตตี้หรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ครูพี่แป้ง อันนี้ครูส้มนะคะ <laughs> ยังไม่เห็นหน้าเนาะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหมคะครูส้มค่ะครูส้มค่ะวันนี้ โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยเนาะ Which two pairs of words are synonym? อ่าเขาถามว่า pair ก็คือคู่นะคะคำคู่ไหนที่เป็นความหมายที่เหมือนกันคล้ายกันนะคะ synonym synonym เนาะ A offer furnish อันนี้ครูต้องขออภัยนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ตกไปหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งอาจความหมายอาจจะเปลี่ยนเนาะ แต่ครูขออนุญาตแก้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าได้พิมพ์มาแล้วนะคะ ก็เลยแก้ไม่ได้ ขออนุญาตแก้ไขณตรงนี้เลยเนาะ offer กับ furnish ตรงนี้ใส่ตัว r เข้าไปนะคะ B stupid กับ brilliant C lovely กับคำว่า beast lovely beast D นะคะ ก็คือคำว่า draw draw กับคำว่า sharp นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแต่ละตัวนั้นความหมายมันคืออะไรนะคะ แต่ละตัวนั้นความหมายคืออะไร ตัวแรก offer อ่ะเราลองเลือกแปลตัวที่เราได้ก่อนเนาะ offer ตัวนี้แปลว่าเสนอใช่ไหมคะอ่า furnish furnish ตัวนี้อาจจะยังไม่ทราบเนาะ stupid ตัวนี้น่าจะได้อยู่ stupid ตัวนี้แปลว่าโง่เนาะ brilliant brilliant ก็แปลว่าฉลาดนะคะ ฉลาด ฉลาดหลักแหลมนะฉลาดหลักแหลม lovely อ่า ตัวนี้เราก็แปลได้ lovely แปลว่า น่ารักนะคะอ่า ต่อไป beast beast ก็คือสัตว์ร้าย อ่า สัตว์ร้าย สัตว์ร้าย ต่อไป draw draw ตัวนี้แปลว่า อ่า น่าเบื่อนะคะ draw ตัวนี้แปลว่า อ่ะ แปลไปเลยละกันเนาะ อ่า น่าเบื่อ ตัวนี้ sharp ตัวนี้นะคะ sharp ตัวนี้แปลว่า คม คมนะ หรือ หรือเขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นเครื่องมือที่แหลมคมนั่นเองนะ คมกริบนะคะ คมกริบ อ่ะ เหลือตัวเดียวเนาะที่ครูเราอาจจะไปแปลมาแล้ว แต่ว่าความหมายมันไม่ได้นะคะ ก็คือเพิ่มตัว r เข้าไป ความหมายตัวนี้แปลว่า furnish เคยเคยได้ยินคำว่า furnish furniture ใช่ไหมอ่า คล้ายๆกันเนาะ ออกเสียงคล้ายๆกัน ตัวนี้แปลว่า อ่า ตกแต่ง ตกแต่ง แล้วก็มีความหมายอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า อ่า จัดหาให้นะคะ จัดหาให้ ซึ่งคำศัพท์แต่ละคำเนี่ย มันมีหลายความหมายมากเลยนะคะอ่ะ ทั้งหมดนะคะให้ความหมายมาทั้งครบทั้ง สี่ข้อแล้วนะคะอ่าอันแรกก็คือ offer แปลว่าเสนอ furnish ก็คือตกแต่งหรือว่าจัดหาให้ stupid โง่ brilliant ฉลาดหลักแหลม lovely น่ารักอ่าแล้วก็คำนี้ beast แปลว่าสัตว์ร้าย dull น่าเบื่อ sharp คมกริบนะคะอ่าใครได้คำตอบแล้วเนาะก็ส่งคำตอบมาได้เลยนะคะคำศัพท์นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้อยู่ประจำเป็นประจำทุกวันนะคะ เจอบ่อยนะคะ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะคะอ่ะส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ครูยังไม่เห็นมีใครส่งคำตอบมาเลยเนาะอ่ามีน้องแอนะคะ น้องแอส่งคำตอบมาแล้วก็คือข้อ A นะคะ ก็คือข้อ A เดี๋ยวครูส้มจะให้ความหมายเพิ่มเติมนะคะว่าคำที่เราเฉลยไปแล้วนั้น มันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะมีตอบมาหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องแอนั่นเองนะคะอ่ะข้อนี้เฉลยละกันนะคะ ก็คือข้อ A คำว่า offer กับ furnish furnish ซึ่งแปลว่าจัดหาให้นั่นเองเสนอ ความหมายเดียวกัน ความหมายคล้ายกันกับคำว่าจัดหาให้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ความหมายเพิ่มเติมในส่วนของคำว่า offer นะคะ offer อ่ะ offer คืออะไร ไม่ชัดเดี๋ยวขออนุญาตอ่า offer offer ตัวนี้แปลว่าเสนอนะคะ offer ตัวนี้แปลว่าเสนอ เป็น verb นะคะ เป็น verb verb ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างที่ความหมายเดียวกับคำว่า offer นะคะ ก็มีคำว่าอ่า propose เนาะอ่า propose present present แล้วก็คำว่าอ่า submit suggest suggest ที่แปลว่าแนะนำเนาะสี่ตัวนี้นะคะ อ่ะ เอา เอา เอาเป็นแค่นี้ก่อนเนาะ ความหมายของเขานะคะ ความหมายเดียวกันกับคำว่าเสนอนั่นเอง propose present submit suggest นะคะ อ่ะ ต่อไปคำว่า furnish คำว่า furnish อ่ะคำนี้นะคะ furnish ใส่ตัว R เข้าไปนะคะ ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ตัวนี้แปลว่ามันมีหลายความหมายเนาะ แต่เราก็พยายามเลือกความหมายที่มันใกล้เคียงกัน อ่า ความหมายแรกก็คืออ่าตกแต่งนะคะ ความหมายที่สองก็คือจัดหาให้ อ่า จัดหาให้ มีคำว่าอะไรนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่า คำแรกเลยก็คือคำว่า give ก็คือคำว่าให้เนาะ อ่า แล้วก็คำว่า provide ตัวนี้นะคะก็เจอบ่อยเนาะในข้อสอบกพ provide แล้วก็คำว่า rent offer offer ก็เสนอเหมือนกันนะ แล้วก็คำว่า allow allow ตัวนี้แปลว่าอนุญาตนะคะ อนุญาต โอเค ได้ความหมายทั้งสองความหมายแล้วก็คือคำว่า offer กับ furnish offer แปลว่าเสนอ furnish ก็คือคำว่าตกแต่งหรือว่าจัดหาให้นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ข้อที่ เจ็ดสิบสอง Which synonym or antonym นะคะ antonym of active คำไหนนะคะที่ตรงข้าม antonym ก็คือตรงข้าม ตรงข้ามกับคำว่า active active ตัวนี้เราทราบความหมายแล้วเนาะ active เราใช้เป็นคำทับศัพท์ในภาษาไทยได้เลยนะคะ active คืออะไรนะ อันแรกก็คือ อันแรกก็คือ A นะคะ A ก็คือ decrease นะ decrease the หรือ d ก็ได้นะคะ decrease ก็คือลดนะคะ ลดลง B intelligence intelligence อ่า C lazy D funny ตัวนี้ง่ายนะคะ ตัวนี้ง่าย ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ส่งมาได้เลยนะใครได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลย คำที่ตรงข้ามกับคำว่า active เนี่ย คือคำว่าอะไรนะคะ decrease ตัวนี้แปลว่าลดนะคะ intelligent ตัวนี้แปลว่าชาญฉลาด lazy แปลว่าขี้เกียจ funny funny ก็ตลกนะคะ ตลก อ่ะ ใครได้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยนะคะ อ่า น้องแอร์ตอบอะไรเอ่ย ข้อ สี่ นะคะ น้องแอร์ตอบข้อ สี่ เนาะ อ่า active active ก็คือกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ ซึ่งตรงข้ามกับคำว่า lazy ที่แปลว่าขี้เกียจนั่นเอง อ่า น้องแอร์ตอบถูกต้องเลยนะคะ ตอบถูกทั้งสองข้อเลยนะคะ รับไปเต็มๆสี่แต้มเนาะ ถ้าเต็มร้อยก็ได้คะแนนเต็มร้อยนะคะ เกินผ่านอีกเนาะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ความหมายของคำว่า lazy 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 แปลว่าขี้เกียจนะ เป็นคำ adjective นะคะเป็นคำ adjective lazy ซึ่งความหมายของเขานะคะความหมายที่ใกล้เคียงกันเนาะอันนี้ครูให้ความหมายที่มันใกล้เคียงกันเนาะไม่ได้เอาตัวที่ตรงข้ามไม่เป็นไรเนาะโอเคคำว่า lazy เนี่ยความหมายของเขามีคำว่าอะไรบ้าง indolent indolence slothful slothful แล้วก็ idle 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 อ่าแล้วก็มีคำว่าอะไรอีก เพิ่มตรงนี้แล้วกัน awkward awkward ดิอันนี้คำนี้ครูเคยให้คำศัพท์ไปแล้วเนาะ awkward ตัวนี้แปลว่างุ่มง่ามนะคะ งุ่มง่ามอ่าแล้วก็มีคำว่า un อ่าเห็นคำว่า un un แปลว่าไม่นะคะ skillful skillful แปลว่า un ตัวนี้แปลว่าไม่เนาะไม่มีทักษะนั่นเองนะคะ แล้วก็คำว่าอ่า bovine bovine ตัวนี้แปลว่า เชื่องช้า เชื่องช้า อ่าให้ความหมายคำว่า lazy เพิ่มเติมเนาะเผื่อไปเจอในส่วนอื่นที่มันความหมายเดียวกันกับคำว่า lazy ถ้าเราเจอคำนี้ก็คือขี้เกียจนั่นเองนะคะ โอเค น้องแอร์ตอบถูกทั้งสองข้อเลยนะคะ ส่วนที่เหลือนะครูส้มไม่เห็นเนาะไม่เห็นคอมเมนต์ต้องขออภัยนะคะ โอเค วันนี้ครูส้มมาให้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ให้กับทุกๆคนในเพจนะคะครูส้มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อาจจะเจอในข้อสอบบ้างเนาะวันนี้ครูส้มก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเป็นกำลังใจให้นะคะ ผมนักศึกษาในโครงการคุณอะไรนะคะ คุณพิมพ์ชื่อเล่นเมื่อกี้ครูก็ลืมไปขออภัย ผมนางสาวอ่าคุณบุ๋มครูส้มเพิ่งเห็นคุณคุณบุ๋มบุ๋มเนาะ นักศึกษาในโครงการความร่วมมือครับครูจะสอบในภาคแรกหกห้านี้ครับ กำลังจะจบครับอ๋อค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาติวในเพจของพี่แป้งเนาะครบทั้งสี่วิชาเลยนะคะไม่ได้เสียรายจ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ามาติวฟรีเลยนะคะถ้าอยากดูย้อนแหละย้อนหลังอ่ะไปแล้วครูย้อนหลัง นะคะให้ กดติดตามนะคะกดติดตามได้เลยนะคะดูย้อนหลังได้พี่แป้งจะมีลิงก์ให้นะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะวันนี้ครูส้มต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะจงประสบแต่ความสำเร็จเนาะมีความสุขกับทุกๆคนทุกๆวันนะคะ วันนี้ครูส้มลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ